สวัสดีค่ะทุกคน เจมีขนตาด้วยอะ ฟิลเตอร์เจมีขนตาด้วย ทีวีเป็นไรเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ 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 ขนตาจึ้งเกิน ใช่ ไม่ใช่ของจริง สวัสดี สวีดัตสวัสดี ขนตายาวมาก สวัสดี สวีดัตสวัสดีมันสวีดัต ไหนมีใครอยากรู้เรื่องประตูรถบ้าง มีใครอยู่บ้าง คือถ้าสมมติว่าไม่มีใครอยากรู้ฉันจะไปละหิวข้าว แต่ฉันเห็นทุกคนอยากรู้ ฉันก็จะมาเล่า ด้วยความรวดเร็วจะไปกินข้าวแล้ว ไหนมีใครมารอฟังเรื่องประตูรถบ้าง 5 4 3 2 5 4 3 2 มา <laughs> คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เล่าแล้วนะ หนูจะเล่าแล้วนะ อ่ะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันนี้จะมาเล่าเรื่องว่าสิ่งนี้มาได้ยังไงนะคะ ก็คือบางคน อุ๊ย มันใส่ฟิลเตอร์ มันใส่คิ้วให้ด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อน อุ๊ย เปลี่ยนฟิลเตอร์เราก็ไม่สวยสิ มันไม่เปลี่ยนให้อ่ะ ฟิลเตอร์จึ้งปะ จึ้งใจปะ อ่ะ นี่เห็นชัดเลย คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เศร้าอ่ะ อันนี้ อ๋อ ไม่เห็นคิ้วไปเลย เอายัง คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีแฟนคลับถามว่าสิ่งนี้คืออะไร เฮ้ย พี่โจบากคิ้ว คือแป๊บหนึ่งคือปิดฟิลเตอร์มา คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีคนถามว่าสิ่งนี้คืออะไร คือฉันไม่ได้บากคิ้วนะคะทุกคน คือฉันคิ้วแหว่ง เห็นเส้นนี้ไหม เหตุเกิดจากนี่ตรงนี้กึ๊กแต่เวลาออกงานเขียนคิ้วทุกคนก็จะไม่เห็นนะคะแต่ว่านั่นแหละ คือเรื่องมีว่า <laughs> คือเรื่องมีโอ้ยกูจะได้เราบนอคืออ่ะมาจริงจัง seriously seriously นะคะ จริงจังนะคะอันนี้เรื่องใหญ่ อันนี้เรื่องจริงจังคือฉันไม่เคยเล่าเพราะฉันไม่รู้สึกว่าทุกคนจะอยากรู้แต่พอมารู้ว่าทุกคนอยากรู้ฉันก็จะเล่าให้ฟังคือเรื่องมีอยู่ว่า เล่าเถอะ ไปเติมสีแดงมาน่ารักไหม ไม่ได้เล่า วันนี้ไม่ได้เล่าไปเติมสีแดงมาน่ารักหรือเปล่า โอเคมาละ ชินเจ้า มาหนึ่งสองสามคือเรื่องมันมีอยู่ว่า คือเอาจริงจำรายละเอียดไม่ได้เพราะมันนานมากมันไม่แน่ใจว่าประถมอะไรด้วยซ้ำแต่จำได้ว่าเหมือน ขอติดรถแม่น้องฝ้ายกลับเหมือนแบบแม่ติดธุระไปรับที่โรงเรียนไม่ได้เราก็เลยติดรถแม่ฝ้ายกลับมาลงครึ่งทางมาลงที่ปั๊ม น้ำมันที่หนึ่งในเชียงใหม่ เราเล่าไวๆเลยนะ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็นั่งรถแม่ฝ้ายมาเนาะจำไม่ได้ว่าตอนนั้นคือหลังจากไปเรียนเต้นกับพี่ฝ้ายหรือเปล่า จำไม่ได้หรือไม่ก็จับจากโรงเรียนนี่แหละ ติดรถพี่ฝ้ายเอ้ยติดรถพี่ฝ้ายใครไม่ใช่ติดรถแม่ฝ้ายกลับตอนนั้นในรถไม่มีฝ้ายนะเหมือนจะแล้วก็นั่งรถกลับ เสร็จปุ๊บ ก็ไปจอดที่ปั๊มแม่เรามารับที่ปั๊มแม่เรามารับที่ปั๊มแล้วเราก็ลงรถ แล้วก็ ไปรถแม่แล้วก็เหมือนลืมของอะไรสักอย่างนี่แหละก็เลยแบบเอ้ยวิ่งรีบวิ่งกลับมาที่รถแม่ฝ้ายเนาะ เปิดประตูรอบแรกกึก ไม่เป็นไรเพราะไม่เปิด ก็เลยออกแรงเล็กน้อยเพื่อที่จะปึ๊กปัก ชา น้ำตาปริ่มแต่ไม่เราอยู่หน้าแม่แล้วก็โอ๊ยแม่ลืมของค่ะแล้วก็เก็บของเราก็รีบวิ่งขึ้นรถ แล้วก็นั่งรถไปแล้วก็แม่อะไรแล้วก็ชาแล้วก็เริ่มแบบ แปลกๆล่ะ น้ำตาเริ่มจากไหลอยากร้องไห้แต่ตอนนั้นมันเด็กอะการร้องไห้เป็นคนอ่อนแอใครเขาร้องไห้กันประตูชนหน้านิดเดียวจะมาเจ็บอะไรเอ่ย เปิดประตูเปิดเบหน้ารถมันจะมีกระจกเนาะขึ้นรถแม่ปุ๊บเราไม่ร้องเลยเปิด เลือด เลือดแม่เลือด เอาทิชชู่ซับ เหมือนจะหยุดก็ซับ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 ไปสรุปก็ไม่ได้ไปเย็บเดี๋ยวมันหายเองเพราะเลือดมันหยุด คือเราใครถามว่าฉันสูงขนาดนั้นเลยเหรอแกคือรถมันไม่ได้สูงเลยคือมันเป็นรถ น่าจะรถเก๋งแบบมันไม่ได้สูงมากอ่ะคือมันแบบ ปักพอดีเลยอ่ะคือมันปักงี้เลยแบบวุบเดียว วุบเดียวเลย ถูกก็เลยได้สิ่งนี้มาแบบไม่ได้ตั้งใจ นั่นแหละค่ะ เจ็บคือบอกค่ะไม่ต้องแอปเราก็แกล้งเราก็แบบเฮ้ยแค่นี้ธรรมดาประตูชนเราก็เก่งหน้าก่อนไงปักแม่ฝ้ายมองหน้าละเราก็โอ้เก็บของแซวขอบคุณค่ะแม่ไม่ได้อะไรเข้ารถไป ช้าๆแปลกๆเปิดกระจก เลือดไหล แม่เลือด โอ้ยซับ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  เลือดหยุดแม่ก็บอกเออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หาย จบ คิ้วก็ไม่ขึ้นอีกเลย กันคิ้วแก้ไหมคะไม่แก้ค่ะเพราะว่าคิ้วน้อยอยู่แล้วเป็นคนขนคิ้วไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็กันอีกก็ไม่เหลือคิ้วแล้วค่ะลูกกันอีกก็ไม่เหลือแล้วเนาะ ดังนั้น ไม่เป็นไร เราทำได้เราทำได้อยู่แล้ว <laughs> จบ เรื่องเล่าเช้านี้เรื่องคิ้ว จบแต่เพียงเท่านี้คือฉันไม่เคยเล่าเอาจริงฉันก็ลืมไปแล้วเอาจริงฝ้ายอาจจะไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ ฉันลืมไปแล้วด้วยซ้ำเรื่องนี้ แม่ฝ้ายไม่ผิดอะไรนะคะรถแม่ฝ้ายไม่ผิดอะไรฉันเองก็เปิดกึ๊กมันไม่เปิดอะประตูมันไม่เปิดอะฉันก็ จบ จบ นี่นะคะ ดังนั้นนะคะบางทีมันก็เห็นบางทีก็ไม่เห็นวิวัฒนาการกับการเขียนคิ้วมันก็อัปเกรดบางทีเขียนคิ้วไม่ดีมันก็เห็นดังนั้นก็ ครับ บางทีแบบโอ๊ยพี่โจตั้งใจวันนี้บากคิ้วมาไม่ใช่คือมันเขียนไม่ติด คือบางทีแต่งหน้าเองมันเขียนไม่ติด แต่ช่างแต่งมัน คือ perfect เนาะ มีคน ทุกคนหลายคนสงสัย ชินเจ้าใจเจียนจบ ไม่ไข่ต้มที่นี่ไม่มีไข่ต้มไม่มีแมกกาเชฟไม่มีตรงนี้ไม่มีไข่ต้มอะไรทั้งนั้นฉันบอกฉันน่ารักแก เป็น มือเป็นไร ตื่นเต้นอ่ะไม่ได้ไลฟ์นานมาก จะไปแล้วฉันจะไปแล้วไปรับฉันจะออกไปกินข้าวแล้วฉันจะไม่คุยกับทุกคนแล้ว คิดถึงนะคะทุกคนมาเจอกันวันที่31นะคะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหลายคนถามว่าพี่โจจะไปงานวันเกิดวันไหนนะคะก็ มี2วันเนาะ28 29ขออนุญาตไม่บอกว่าจะไปวันไหนไปเย็นจะบอกว่าไปเย็นแต่มันจะไม่บอกว่าไปวันไหนเพราะว่าถือว่า เป็นวันแห่งโชคชะตาละกันเพราะว่าฉันบอกใช่ไหมเธออาจจะไม่ไปเวลาอื่นเธอก็จะไปแค่เวลานั้นแล้วคนมันก็จะเยอะแล้วมันก็จะเบียดกันแล้วก็ใครอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวุ่นวายก็ถือว่าโชคชะตาใครไปปะกันพอดีก็ถือว่าเลิศ ฉันน่าจะไปเวลาทุกคนเลิกงานแหละ ก็ไปลุ้นเอา เพราะฉันมีงานเหมือนกันตอนเช้านะคะก็เขาไม่บอกละกันว่าไปวันไหนเวลาไหนแต่ว่าก็เจอกัน ได้เจอก็เจอไม่ได้เจอไม่เป็นไรเราไปเจองานเฟซได้เราคุยกันได้ทุกที่ทุกวันทุกวันเป็นวันเกิดได้โกโก้ happy birthday โอเค ได้ไหม ได้ไหมสำหรับใครทำงานทำงานเลยมันไม่มีอะไรเลยทุกคนว่างวันไหนไปวันนั้นไป แบบเห็นทุกคนตั้งใจทำโปรเจกต์นะคะโจก็จะแค่ไปร่วมโปรเจกต์เฉยๆแบบว่าไปดูอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนเห็นทุกคนและเห็นทุกคนตั้งใจทำก็เลย อยากไปอะไรเงี้ยมัน เดี๋ยวจะวุ่นวายกันเนาะถ้าแบบ โจนัดเวลาก็ไม่อยากให้วุ่นวายอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว จะพอจะผูบังเอิญเจอเอ้ยบังเอิญให้มันเป็นเรื่องบังเอิญให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาดังนั้นใคร ลุ้นเอาว่าโจจะไปวันไหนนะคะเพราะว่าปีก่อนโจก็ไม่บอกปะ โจรู้สึกว่าโจไม่ได้บอกเลยสักปีดังนั้นก็ลุ้นเอานะคะว่าโจเสร็จธุระกี่โมงไปได้กี่โมงเพราะอีกอย่างที่โจไม่บอกเวลาเพราะว่าโจไม่รู้โจเสร็จธุระกี่โมงด้วยดังนั้นก็ ไว้เจอกันนะคะ ถ้าได้เจอ ไปละ บ๊ายบาย บาย